วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราพาน้องมาบ้านใหม่นะคะ ที่เล้าไก่ที่เราทำไว้ ยี่สิบตัวอยู่ครบสุขภาพแข็งแรงค่ะ อายุเดือนกว่าแล้ว เนี่ยค่ะ เล้าเราก็ใหญ่โตมโหฬาร ขนาดเท่าไหร่นะ กี่เมตรนะพวก กี่เมตรพวก กี่เมตร ประมาณ ห้าเมตรคูณสิบเมตรได้ใช่ไหม ประมาณนั้นอะประมาณห้าเมตรคูณสิบเมตรแล้วไม่ก็หกเมตรคูณสิบสองเมตรใหญ่มากค่ะ เพราะเดี๋ยวว่าเราจะไปซื้อไก่ไข่มาเลี้ยงเพิ่มนะคะ ตอนนี้เราก็เลี้ยงเท่านี้ก่อน นะคะเลี้ยงไก่ครั้งแรกเลี้ยงไก่บ้าน สุขภาพดีเดี๋ยวเราจะเลี้ยงไก่ไข่เพิ่มค่ะ นี่นะคะรู้สึกเขาจะชอบตรงที่มีแดดเขาก็จะไปกินกินหญ้ากินอะไรเพลิดเพลินมีความสุขของเขา